กราบเรียนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับกราบคุณครูมาลินีสาคริกนะครับแล้วก็บรรดา ญาติพี่น้องทั้งหลายที่มีความผูกพันในกิจกรรมของมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ เรา ผ่านบทเพลงโหมโรงที่เป็นเสียงที่ครู ดนตรีคนสำคัญของแผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่และเสียงหนึ่งนี้ก็ยังคงดำเนินต่อไป วงดนตรีที่อยู่เบื้องหน้าของท่านทั้งหลายนั้นเป็นวงดนตรีที่ประกอบด้วยเยาวชนจากสองโรงเรียนหลักที่คุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงท่านเคย ถ่ายทอดเอาไว้นะครับเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือโรงเรียนเทพศิรินทร์และโรงเรียนวัดบวรนิเวศขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปิน ตัวน้อยๆนะครับที่สานต่อภารกิจ ของรุ่นพี่ทั้งเทพศิรินทร์ทั้งบวรนิเวศเทพศิรินทร์นั้นผูกพันตั้งแต่รุ่นของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะซึ่งเป็นบิดาของคุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงและลูกศิษย์ของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะอีกหลายๆรุ่นได้สานต่อภารกิจต่อเนื่องมานะครับจนถึงณวันนี้ ต้องขอบพระคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ การ เตรียมความพร้อมในวาระหนึ่งร้อยยี่สิบปีคุณหญิงชิ้นศิลปบรรเลงว่าด้วยเรื่องของเพลงสำหรับเด็กเพลงวิทยุโรงเรียนในวันนี้ขอบพระคุณผู้ที่ร่วมฝึกซ้อมการขับร้องอาจารย์พงศิริมงกุลโสภากุลจากโรงเรียนวัดบวรนิเวศครับ อาจารย์ดรมนรดาศิลปบรรเลงจากเพาะช่างครับ ครูตั๊กนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายคนคุ้นเคยนะครับในการจัดกิจกรรมสอนทองนะครับขอบพระคุณผู้ร่วมฝึกซ้อมดนตรีคุณครูอาทรธนวัฒน์คุณครูพรพงศ์ศรีลายงคุณครูทศพรทัศนะครับ และผู้อำนวยการฝึกซ้อมจัดวางบทเพลงคัดเลือกคัดสรร มานำเสนอในวันนี้คือครูเออาจารย์อัษฎาวุธสาคริก ผมขออนุญาตมาทำหน้าที่เป็นผู้เชื่อมโยงนะครับกับสิ่งที่เราทั้งหลายในช่วงเวลาสั้นๆของเริ่มต้นหลังเที่ยงวันนี้จะได้ประสบพบกันนั่นก็คือเรื่องราวของบทเพลงที่คุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงซึ่งวาระหนึ่งร้อยยี่สิบปีของท่านนั้นอย่างที่ครูเอพูดถึงมีกิจกรรมมากมายเลยที่เราจะได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของ ศิลปินท่านนี้สุภาพสตรีท่านนี้ที่ฝากไว้ในแผ่นดิน แต่เรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าเพลงสำหรับเด็กและเพลงวิทยุโรงเรียนนั้นเป็น หนึ่งด้านที่ไม่ค่อยมีใครนะครับได้ให้ความสนใจกันนัก แม้ว่าในโลกปัจจุบันตามโรงเรียนต่างๆ ทั้งในสังกัดของรัฐบาลและเอกชนจะมีห้องเรียนดนตรี จะมีวิชาดนตรี จะมีประสบการณ์ดนตรีให้ นักเรียนได้ไปศึกษาไม่ว่าจะในเชิงลึกหรือศึกษาที่เราเรียกกันว่าเป็นการศึกษาทั่วไป แต่ในอดีตนะครับ ความ คับข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สถานที่เรียนห้องเรียนดนตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครูดนตรีที่ปริมาณไม่มากพอสำหรับการที่จะต้องมาสอนเด็ก โดยเฉพาะโรงเรียนที่เปิดในช่วงหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองในพื้นที่ทั่วประเทศไทย พื้นที่ที่ห่างไกล ครูทั้งโรงเรียนบางทีคนเดียวสอนทุกวิชา แต่วิชาที่ท้าทายที่สุดคือวิชาดนตรีนี่แหละครับ วิชาดนตรีที่เกี่ยวข้องกันกับทั้งการเล่นการร้อง อาจจะต้องรวมไปถึงการเคลื่อนไหว คือการระบำรำเต้นต่างๆนั้น ครูคนหนึ่งจะต้องรับผิดชอบขนาดไหนก็คิดดูเถอะนะครับ ในอดีต ทางราชการนะครับ โชคดีที่เรามีเทคโนโลยีสำคัญอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เรียกว่าคลื่นวิทยุ เริ่มต้นจากวิทยุพญาพญาไทมาถึงวิทยุที่เราเรียกทุกวันนี้ว่ากรมประชาสัมพันธ์ มีการวางเครือข่ายวิทยุไปทั่วประเทศ นั่นคือเส้นทางการศึกษาสำคัญเช่นกันที่กระทรวงศึกษาธิการได้เริ่มต้นสถานีวิทยุเล็กๆขึ้นมาสถานีหนึ่ง ตั้งชื่อว่าสถานีวิทยุโรงเรียน สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับ สถานีนี้ทำหน้าที่อะไร สถานีนี้คือสถานที่ส่งออกความรู้จากศูนย์กลางไปสู่ เด็กๆทั่วประเทศ ไปสู่ห้องเรียนเล็กๆที่สามารถรับคลื่นวิทยุได้ และหนึ่งในวิชาที่เด็กๆเฝ้ารอคือวิชาดนตรีนาฏศิลป์ วิชานี้มีครูผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งที่ได้รับการ คัดเลือก ได้รับการเชื้อเชิญ ได้รับการเฟ้นว่ามีคุณสมบัติ มีความรู้ มีความตั้งใจที่จะถ่ายทอดความรู้ทางด้านดนตรีผ่านคลื่นวิทยุ ซึ่งเป็นเรื่องท้าทายมากครับ ไม่เหมือนกับการสอนดนตรีสดๆนะครับ ครูเหล่านี้ผมขออนุญาตค้นชื่อเพื่อที่จะเอ่ยถึงท่านด้วย เพราะไม่ได้มีอยู่แค่คุณหญิงชิ้นท่านเดียว ขออนุญาตเปิดโพย ในหนังสือของวิทยุโรงเรียนนะครับที่ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มีชื่อของคุณหญิงอัมพรมีสุข อาจารย์เบญจาแสงมะลิ อาจารย์หม่อมหลวงบุญเหลือพัทยสุวรรณ อาจารย์มนตรีตราโมท อาจารย์แมนรัตน์ศรีกรานนท์ แล้วชื่อสำคัญคือคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง อาจารย์บรรเลงสาคริกนามหาเทพกษัตริย์สมุทร มีชื่อของนางสาวมาลินีสาคริก อยู่ในชื่อของกรรมการตรงนี้ด้วย แล้วก็นั่งอยู่กับเราด้วยขอเสียงปรบมือให้กับผู้ที่ถือว่าเป็นอิฐก้อนแรกๆนะครับของการที่จะทำให้ความรู้ของดนตรีไทยไปสู่สังคมไทยย้อนหลังไปตั้งแต่การเริ่มต้นโครงการวิทยุโรงเรียน มีชื่อของลูกศิษย์ของคุณหญิงชิ้นอยู่ในนี้อีกชื่อหนึ่งที่น่าชื่นใจมากคือสิริกุลวรบุตร สิริกุลทำหน้าที่ อาจจะไม่เหมือนกับครูคนอื่นๆ เพราะเขาคือเสียงของคุณหญิงชิ้นที่ส่งผ่านคลื่นวิทยุไปสู่ห้องเรียน ผมคิดว่าเรามาทบทวนเสียงที่ถือว่า ประสบความสำเร็จมากของลูกศิษย์ที่ชื่อสิริกุลคนนี้นะครับ เอ่ยถึงบทเพลงวิทยุโรงเรียนเพลงนี้ ผมคิดว่าหลายคนได้เติบโตและได้ น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กันกับเด็กนักเรียนในเวลานั้นที่เคยได้ยินเสียงของสิริกุลวรบุตร เพลงชื่อ ช้าง ช้าง ช้าง
ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวคล้ายงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวคล้ายงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว เวเวเว เสแสร้งเป็นพม่า เวเวเว เสแสร้งเป็นพม่า ถือกลองยาวย่องออกมาเอาวะทุกยาบาเลเอาวะทุกยาบาเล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  หมุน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 ตัวตรงหัวนิดหน่อย หมุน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 ตัวตรงหัวนิดหน่อยเสียงเพลงดังน้อยน้อยน้อยเอาวะทุกยาบาเลเอาวะทุกยาบาเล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  เสียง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 กลองเธอเธอเธอกลอง เสียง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 กลองเธอเธอเธอกลองฟ้อนรำตามจังหวะกลองเอาวะทุกยาบาเลเอาวะทุกยาบาเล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  สุขสนุกรำร้องโยนโยนเพลงทำนองไทยแท้โยนโยนสุขสนุกจริงและอย่าเชื่ออย่าแช่เชิญมารำร้องเริงระบำร้องรำกับกลองเป็นทำนองพม่ากลองยาวเริงระบำร้องรำกับกลองเป็นทำนองพม่ากลองยาวเสียงกลองเธอกลองเราใจเร่งมาเร็วไว้รำให้เพลินเปล่าเสียงกลองเธอกลองเราใจเร่งมาเร็วไว้รำให้เพลินเปล่าอย่าช้าชวนช้างเพื่อนรักพี่น้องรวมฟ้อนรำร้องเป็นทำนองกลองยาวอย่าช้าชวนช้างเพื่อนรักพี่น้องรวมฟ้อนรำร้องเป็นทำนองกลองยาว สุขสนุกรำร้องโยนโยนเพลงทำนองไทยแท้โยนโยนสุขสนุกจริงและอย่าเชื่ออย่าแช่เชิญมารำร้องเริงระบำร้องรำกับกลองเป็นทำนองพม่ากลองยาวเริงระบำร้องรำกับกลองเป็นทำนองพม่ากลองยาวเสียงกลองเธอกลองเราใจเร่งมาเร็วไว้รำให้เพลินเปล่าเสียงกลองเธอกลองเราใจเร่งมาเร็วไว้รำให้เพลินเปล่าอย่าช้าชวนช้างเพื่อนรักพี่น้องรวมฟ้อนรำร้องเป็นทำนองกลองยาวอย่าช้าชวนช้างเพื่อนรักพี่น้องรวมฟ้อนรำร้องเป็นทำนองกลองยาวชิงชาโมงกลองประกอบทำนองกับเสียงกลองยาว ชิงชาโมงกลองประกอบทำนองกับเสียงกลองยาว เสียงกลองเถิดเทิงเถิดกลองเสียงกลองเถิดเทิงเถิดกลองนี่คือทำนองกลองยาวเสียงกลองเถิดเทิงเถิดกลองเสียงกลองเถิดเทิงเถิดกลองนี่คือทำนองกลองยาว
พม่าเขวพบกับพม่า